พี่จะได้รายงานงบประมาณกี่โมง นี่น้องหลุดมาจากยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือไง จะคำนวณเลขแค่นี้ยังทดในกระดาษอยู่อีกแล้วเนี่ย
หนูเชื่อในศักยภาพของสมองมนุษย์ค่ะหัวหน้า ถ้าไม่ฝึกใช้เดี๋ยวก็ฝ่อหมดค่ะ
โอ๊ยเชื่อในสมองมนุษย์นะเชื่อได้ แต่นี่ late มาสองวันแล้วนะ ยังมานั่งนับนิ้วอยู่ได้สภาพ หัดลืมตาดูบ้างว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว ช้าแบบนี้ระวังจะพลาดแคมเปญดีๆจากคาซิโอ เพราะเขาจัด lucky draw ฉลองครบ หกสิบ ปี แค่ซื้อเครื่องคิดเลขก็ได้ลุ้นรางวัล เขาแจกรางวัลกว่า หนึ่งร้อย รางวัลเลยนะ มูลค่ารวมกว่า สองแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบบาท น้องอาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้ใครจะไปรู้
รางวัลมีอะไรบ้างอะคะหัวหน้า
มีทั้งทีวี MacBook iPad Dyson พูดทั้งวันก็ไม่หมดนะ ของรางวัลจุกๆฉ่ำๆทั้งนั้นเลย
หูยแจกหนักกว่าออฟฟิศเราตอนงานเลี้ยงปีใหม่อีก
แหม
แล้วทำไงให้ได้ของรางวัลคะหัวหน้า
ฟังนะ แค่ซื้อเครื่องคิดเลขคาซิโอรุ่นที่ร่วมรายการ หนึ่ง เครื่องเท่ากับ หนึ่ง สิทธิ์ ซื้อรุ่นพิเศษได้รับ สอง สิทธิ์ที่ร้าน บี ทู เอส B-Train Office Mate และร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วประเทศ
อย่างนี้ต้องรีบซื้อเครื่องคิดเลขคาซิโอแล้วป้าอยากได้ MacBook จะแย่แล้ว
งั้นไปถอยรุ่นนี้ซะ และไปสแกน คิว อาร์ Code บนโปสเตอร์ กรอกข้อมูล ถ่ายรูปใบเสร็จแนบ ลงทะเบียนผ่านบ้านเขียวของ Casio Calculators Thailand เก็บใบเสร็จตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน และรอติดตามการประกาศผลผู้โชคดีผ่านทางเพจ Casio Calculators Thailand ซื้อสินค้าและลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอานี่ เอาไปใช้ก่อนเดี๋ยวจะไม่เสร็จ Casio เอ็ม เอส ยี่สิบ ยู ซี เครื่องคิดเลขมาตรฐานญี่ปุ่น ไอเทมคู่ใจชาวออฟฟิศของจริง ปุ่มนุ่มกดง่ายสีสันสดใส พกพาก็สะดวก หรือถ้าชอบแบบปุ่มใหญ่ จอใหญ่สะใจแบบพี่ก็ต้องนี่เลย Casio จี เอ็กซ์ สิบสอง บี ฟังก์ชันครบกดมันทั้งวันบอกเลยว่า สอง รุ่นเนี้ยตอบโจทย์คนทำงานอย่างน้องหรือพ่อค้าแม่ค้าสุดๆ
แต่หนูว่ามันไม่ท้าทายความสามารถของหนูค่ะ
เรื่องท้าทายเอาไว้ก่อน แต่ตอนนี้น้องส่งงาน late ระวังจะโดนหักเงินเดือนเอานะสิ
จากนี้ไปหนูจะเลิกทดเลขในกระดาษแล้วหันมาใช้เครื่องคิดเลขคาซิโอแทนของหัวหน้า รู้งี้รีบซื้อมาใช้ตั้งนานแล้ว
เห็นไหมล่ะ Casio Calculator จัดใหญ่จัดหนักเวอร์ อย่าลืมมาลุ้นรางวัลกันเยอะๆนะ